ความน่ารักของนุกอะ เหมือนจะไม่ร้องเพลงนะ เหมือนจะไม่ร้องรักเจ้าได้บ่แต่ก็ร้องจ้ะเพื่อนเขาให้ทำไง ก็ทำอีกคนก็ชอบ หัวเราะชอบใจแกล้งเขา หยอกเขาหยอกเก่งเดี๋ยวนี้ทุกคนหยอกเก่ง อีกคนก็ตามใจเก่งจ้ะไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเนี่ยแหละที่มา ใดๆก็แสบไอ้เรื่องดื่มเนี่ยทุกคนไปไปโอดิโอแสบมากธนดลด้วยนางดื่มไม่ค่อยเก่งเนาะอืม แต่ก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เหมือนจะไม่แต่ก็ อืมเนาะ เอ็นดู ปายแสบมากทุกคนบอกเลยวันนี้ปายแสบมาก แล้วธนดลก็ตามใจ มองตลอด คือมองปายตลอด แล้วแบบว่าเวลาปายร้องเพลงมันจะเป็น feel แบบว่า ยิ้มแก้มแตก เดินวนอยู่นั่นแหละ เหมือนกลัวหายอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วดูหลังจากดื่มแล้วนะทุกคนหลังจากดื่มนะ สังเกตไปปายกับธนดลให้ดี หลังจากดื่มนะ ใครได้ดูบ้างเมื่อคืนเนี่ย เดินวนอยู่นั่นแหละ แล้วก็แบบไปปายจะระวังตัวมาก ไม่พูดดีกว่า พูดอะไรเนี่ยบุ๋ม
โอ้ โอ้ยร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกแสบตา
เออเหมือนต้นฉบับมากเนาะ
ผมต้นฉบับครับ อันนี้เห็นว่าเป็นวันเกิดพี่ทินเฉยๆเนี่ยร้อง
ถ้าไม่เป็นวันเกิดพี่ทินคือจะไม่ร้องเพลงนี้เลยใช่ไหม
ร้องเหมือนเดิมครับ โอ้ยปวดเหี่ยวเลยวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝาก
นี่
ร้องด้วยกัน ฝากทางงาน เอฟ ซี ครับผมใครมีขวดน้ำหย่อนขึ้นมาบนเวทีนะครับ ผู้ใดเอิ้น
เดี๋ยวไปรับชิงช้าก่อนโบนัสพิเศษ
หยุด หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน ทำไมผมถึงไม่โอเคด้วยรู้ไหม ตอนเดินผ่านมาเขาผสมชิงช้านี่แหละ และตัวนี้เขาไปบอกเขาว่าโอ้ยเสียงเข้มๆหน่อยพี่เริ่มก่อนไม่เห็นเข้มเลย
ไม่คือปายไปบอกเขาว่าพี่ เอามาหนึ่งชิงช้าไปส่งเวทีแล้วคิดบิลกับพี่ทินนะครับ ผสมเต็มที่ออนล็อกมาเลย ก็คือมันเป็นตามธรรมเนียมวันเกิดมันมันจะต้องฉลองเฉลิมฉลอง
เมาเมา เมา
หมายถึงผมเมาเหรอครับ
ผมเมาเอง อ้าวคุณเปิดสักการะเลยไปอ้าวได้มา wristband คุณแจกแจก wristband คนละอันได้ไหมคนละแก้วได้ไหม เอออย่าเพิ่งกินนะรอกินพร้อมกัน รอกินพร้อมกันกับปายเดี๋ยวผมจะเป็นคนนับ อ่ะมันจะเป็นคนนับถือว่าปายได้มาเยือน wristband นะจะเป็นคนนับให้ว่าจะกินขนาดไหน โอ้ยอย่าผังตุ่ม
โอเค พร้อมหรือยัง
โหไม่ลี
เอาแล้ววะเอาแล้ววะเอา
อ่ะ โอ้ยสมรู้สมรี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 สมแรเจ้านั่นแหละได้แม่หรือได้พ่อเอ้าเริ่มไปหนึ่งสองสาม โอ้ย ก็ว่าถือกับอันหวานๆนี่สิวะ
โอ้ยสมลูสมลีสมเลสมโลสมลาเจ้านั่นแหละได้แม่หรือได้พ่อ
ดูดูดู
จะพูดว่า
บอกพี่มาพี่จัดให้
ร้องเลยเพื่อน
หนึ่งผลงานเพลงช้าๆจิบน้ำหวานเข้าไปสักหน่อยแล้วมอบให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านหน้าเวทีก็น่าจะเกิมๆกันแล้วครับมอบให้กับคนที่ ที่มาฟังคนร้องเพลงแล้วกันครับ
แม่นมมาเลยครับ ไม่กิน